ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเจอมาเจอกันในเกม Rio Fantasia ของค่าย พี จี นะคะ มาด้วยทุนหมื่นสามนะคะคนที่กับเกม Rio Fantasia เปิดด้วย bet สี่สิบมา ลุ้นกันเลยจ้า อ่า เปิดมาได้คูณสองมาเลยคุณพี่เต็มจอเต็มใจกันเลย โอ้ หมุนยังไม่ถึงสิบรอบนะคุณพี่ ได้มาที่ก้อนโตหนึ่งพันสามร้อยสิบสองบาท เราไปกันแบบรวดเร็วเลยละกันนะจ๊ะ มาค่ะ สิบหมุนออโต้กันเลย อุ้ย คูณสองเข้าสองรอบแล้ว เออ เข้ารัวมากค่ะจังหวะนี้ สวย สวยงาม โอเค อ่า ได้มาเพิ่มที่คูณสองดอกนี้ร้อยหกสิบนะคะ เรื่อยๆนะจ๊ะ เรื่อยๆจ้ะ โชว์มาอีก โอ้โห หน้านี้ไม่เข้า ไม่เข้าอีกแล้ว จัดไป สิบหมุนออโต้เหมือนเดิมรอบนี้มีเทอร์โบ ยังไง มาไหม ไม่มา โจ๊ะ อุ้ย คูณสองเข้าจ้ะ ดอกนี้สองเอ้ยสี่ร้อยสามสิบสองถือว่าได้อยู่ ไม่แย่ จัดไปเพิ่ม หกร้อยมา ยาวไป ยาวไป รอบนี้ใส่สามสิบเลย มา เออ โอ้โห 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 ทำไมเริ่มเงียบ พอหมุนสามสิบออโต้เริ่มเงียบ โอเค ขอสักก้อนมา ขอสักก้อนมา สวย มันต้องอย่างนี้ เหมือนได้ยินเสียงที่เราพูดไปเลยอะ สุดยอด ฉ่ำๆมาเลยพันเจ็ดเจ็ดสิบหกนะคะ อ่าถือว่าได้กำไรมาแปดบาท โอ้โห หน้านี้ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้มองเลย เปิดก้อนโตมาเลย เก้าร้อยหกสิบ สวยงาม มาอีกเจ็ดหมุนสุดท้าย โจะโจะเออ ได้อยู่ได้อยู่ หลังๆเริ่มมา มาไหม รอบสุดท้ายแล้ว ไป คนขยับเบ็ดไปที่เป็นหกสิบมา รอบนี้หมุนเองนะคะ สี่สิบหมุนไปไวมาก ได้กำไรมานิดหน่อย โอเค ได้ทุนคืน สักก้อนก่อนจากก่อนลาท่านผู้ชม เออ ได้มาอีกหนึ่งพันแปดสิบบาท อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า